Zenless Zone Zero เกมใหม่แกะกล่องจากค่าย HoYoverse ผู้ผลิตเกมอย่างเกม Genshin Impact ธีมของเกมมีความแตกต่างจากเกมเดิมๆของค่าย HoYoverse ทุกเกมเลยครับ ความน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นขนาดไหน ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Zenless Zone Zero ครับ หรือจะมีชื่อย่อๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า ซี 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 หรือว่าตัวของ Z สาม ตัวนะครับผม โดยเกมนี้จะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ต่อสู้กันแบบโบ๊ะบะแบบคล้ายกับเกม Genshin Impact เลยครับ แต่จะมาในธีมของเกมที่แตกต่างออกไปครับ มีความแฟนตาซีสูงกว่า แล้วก็มีความทันสมัย modern คล้ายกับโลกที่เราอยู่แล้วก็โลกอนาคตมากขึ้นครับ โดยในวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ทางค่าย HoYoverse ก็ได้ทำการโพสต์วิดีโอโปรโมตตัวแรกชื่อว่า Welcome to New Eridu Where Humanity Rises Anew หรือยินดีต้อนรับสู่เมือง New Eridu ครับ เมืองที่มนุษยชาติจะฟื้นคืนกลับมาอีกครั้ง ซึ่งเจ้าเมือง New Eridu นะครับ ก็จะเป็นเมืองที่เป็นเหมือนหลุมหลบภัยของโลกนี้นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นการหลบจากความวุ่นวายภายนอก ที่จะเต็มไปด้วยกับภัยประหลาด แล้วก็สัตว์ประหลาดที่มาก่อกวนอย่างไม่หยุดยั้งเลยครับ นอกจากนี้นะครับ ในธีมของเกมเนี่ย ตัวละครก็มีความแบบใหม่อีกแล้ว ก็คือตัวละครเนี่ยจะมากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะครับผม เป็นปาร์ตี้เป็น clan อะไรแบบนี้ครับ มีชื่อ clan ชื่อปาร์ตี้ชื่อแก๊งของตัวเอง โดยตอนนี้เนี่ยจะเปิดมาทั้งหมด สี่ แก๊งด้วยกันนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น Gentle Hound ครับ มีตัวละครนำเสนออยู่ สี่ ตัวละครหลัก น้องผมขาวชุดเขียว แอนบี้ครับ ถือดาบไล่สับครับ ถัดมาก็เป็นตัวละครถือปืนนะครับ เกมนี้มีการใช้ปืนด้วยก็เป็นตัวละครใส่หน้ากากตัวนี้ก็ไล่ยิงปงปังปงปังครับ และอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ผมสีชมพูถือคล้ายๆกับปืนและเป็นกระเป๋าไปด้วยนะครับผมไล่ฟาดไล่ยิงครับผม และอีกหนึ่งตัวละครจากแก๊งนี้ก็คือน้องหูแมว นี่เป็นตัวละครแก๊งที่หนึ่งครับ
店長、次はどの方向に行けばいいんだ？
มาต่อที่แก๊งถัดมานะครับผม แก๊งหัวแดงบวกหนึ่งหมีครับผม มีตัวละครอยู่ สาม ตัวละครด้วยกัน น้องผมแดงตาแดงสุดโหด ไล่ทุบระเบิดครับผม เจ้าหมีไล่ฟาด และพี่ผมแดงก็ไล่ฟาดเช่นกันครับ มาดูที่กลุ่มถัดมาครับผม เป็นกลุ่มของหูแมว แล้วก็ยักษ์สีฟ้าครับผม เจ้ายักษ์สีฟ้าเนี่ยถือป้ายไล่สับครับผม ส่วนเจ้าหูแมวนะครับผม ก็มีการใช้ดาบเหมือนซามูไรครับ และแก๊งสุดท้ายกับพ่อบ้านหมาใหญ่แล้วก็เมดผมเขียวครับ คุณเมดของเรานะครับผม ถือเหมือนเลื่อยไล่สับครับผม นั่นก็เป็นตัวอย่าง demo ของตัวละครในแต่ละแก๊งนะครับผม แล้วก็เราได้เห็นตัวละครกันไปหลายตัวเลยทีเดียวครับ และแน่นอนครับเกมนี้เนี่ยก็ยังไม่ถูกประกาศวันต่างๆ ออกมาอย่างเป็นทางการเลยครับ แต่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนสมัครเล่น Beta Test นะครับผม ซึ่งจะสามารถเล่นได้ใน iOS แล้วก็ตัวของ พี ซี นะครับ เปิดรับสมัครแบบยังไม่มีกำหนดเลยครับ ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ใครที่อยากลองเล่นเนี่ยก็อย่าลืมไปกดสมัครกันไว้นะครับผม เข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาได้เลย ซึ่งจากตรงนี้นะครับ HoYoverse นะครับผมก็ยังทำหน้าที่ของเขาได้อย่างโดดเด่นเลย ในเรื่องของการเล่นแบบ cross platform ครับผม ผู้เล่น iOS ก็สามารถเล่นกับ พี ซี ได้ครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Zenless Zone Zero ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้ครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ฉีกจากสไตล์เดิมๆของ HoYoverse ได้เลยนะครับทำภาพเนี่ยเอาใจกลุ่มผู้เล่นใหม่ไปเลยนะ ใครที่ชอบแนวแบบดูร่วมสมัยดู modern modern ขึ้นมาหน่อย แล้วก็เกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับ และเกมนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้เจอกับสึสึแน่นอนนะครับผมรอติดตามเลย และหากใครไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันไว้ สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมสึสึก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
敵の個体が増加。一掃する。ターゲットロックオン。
照準よし、発射。出力全開。おとなしくしてろ。
任せて。どけどけ。じゅうばい返しよ。息の合った連携プレイ。
あたしの出番にゃ。にゃにゃ。爪を研ぎに来たぞ。
店長、次はどの方向に行けばいいんだ？
Next time, let's go fish blasting together.